อ่าช่วง ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเลิกงานแล้วนะครับก่อนเราจะหยุดยาวนะ จะกลับบ้านไปทำบุญก็ ปรับ ร่างกายก่อนนะวันนี้อาจารย์จะมี เรื่องของการรักษาการ ปวดขา นะพอดีมีคนไข้มาจากหลายที่มากแล้วก็ทรมานมากนะทรมานด้วยการปวดหลังนะ ปวดหลังเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยปวดหลังมากแล้วก็ มารักษาแล้วก็ดีขึ้นมากนะแล้วก็ แต่ยังไม่หาย มันมีอาการปวดที่ขานะปลายขาอย่างเดียวสมมติว่าเรายืนนานๆแล้วแบบไม่ไหวอ่ะยืนแล้วปวดมากยืนแล้วปวดปลายขามากแล้วก็ข้อเท้าบวม นะบางทีมันนึกว่าเป็นข้อเท้าแพง มันบวมจากอะไรก็ไม่ไม่ทราบอยู่ๆมันมันบวมขึ้นมาไม่ทราบสาเหตุ นะมามาไปหา หาหมอหาอะไรก็นึกว่าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงเขาไม่ได้ไปพลิกแพงอะไรนะไม่ได้พลิกนะไม่ได้แพงอะไรมันแต่มันไม่หายนะพวกนี้มันเกิดจากเส้นนะเดี๋ยวนี้เราจะสอนกดเส้นกดง่ายมากกดจุดเดียวนะกด กดแบบจับให้ได้นะจับให้โดนแล้วก็กด มันจะดีขึ้นทันทีนะ นะแต่ก่อนจะไปจุดนั้นเรามา เอาอันนี้มาก่อนนะคือก่อนจะเราจะรักษาคนอื่นเราต้องปรับเส้นเราก่อนนะ เอา ยางวิเศษนะ หนังยางนะ เดี๋ยวก็ได้กันนะครับอาจารย์ส่งไปให้แล้วทุกคนนะ ท่านี้นะเตรียมพร้อมก่อน ไม่ใช่เตรียมพร้อมเรานั่งก้มหน้าทั้งวันเราเล่นมือถือ วันนี้มีคนไข้น่ารักมากบอกว่าใช้หนังยางอาจารย์ดีมากนะ เล่นมือถือทั้งวัน iPad ทั้งวันเลย ไม่เป็นแล้วนะน่ารักมากป้า บอกว่าใช้ดีจริงๆนะนี่นะจับอย่างนี้นะเอาไว้ที่ตัวนี้นะ ต้องลองทำดูนะอาจารย์ทำรู้สึกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยเนี่ยที่เราดูดูกันเนี่ยทำบ้างเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยทำเลยเนี่ยอย่างนี้นะ ตึงอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บอกว่าแชร์อย่างเดียวดูทุกวันนะแต่ไม่เคยทำตามต้องทำตามด้วยหยิบขึ้นมาทำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะต้านด้วย มันจะได้ไม่ปวดหัว เนี่ยอาการปวดหัวก็ดีขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะใส่เนื้อหูนะไม่ใช่ตรงคอนะตรงเหนือหูอย่างนี้ แล้วก็ดึงสู้กันเนี่ยดึงอย่างนี้อันนี้ดึงไปข้างหน้าถ้าเราไม่มันจะหงะก้มไปแล้วก็เกร็งสู้อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมือตั้งอย่างนี้ นะอย่างนี้นะ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าเกิดเราบ่าเรามีเสียงเนี่ยให้ทำอย่างนี้ ให้ให้ให้ไม่ต้องพันให้ให้อย่างนี้แล้วก็มัดอย่างนี้ อันนี้จะเป็นการรักษามันจะคนละแบบกันอย่างนี้นะ เนี่ยให้เป็นกลางๆอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลยเนี่ยเป็นพวงมาลัยรถอย่างเงี้ยเนี่ยหนีบไว้นะแล้วก็ ทำมืออย่างงี้แบะออกนี่อย่างงี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่ถ้าเกิดมันมันเจ็บตรงนี้นะ ให้ทำอย่างนี้ให้หนึ่งถึงห้าพอนะอย่างนี้นะ หนึ่งสามสี่ห้าอย่างนี้ทำไปเร็วอย่างนี้อันนี้คือกรณีของไหล่เราเรามีเสียงไหล่เราแบบมันเจ็บเจ็บตรงเนี้ย ก็กระตุ้นตรงนี้นะ นี่ดูด้วยนะหมอหมอ เวลาจะเอาให้ทำอย่างนี้ เนี่ย มันดูด้วยการดูทำถูกนะอันนี้คือกรณีที่ที่ไม่ต้องค้างแต่ถ้าเกิดมันมันมันแบบเพิ่มกำลังก็ค้างไว้หน่อยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วอย่าทำอย่างนี้นะพวกพวกเราพวกคนไข้นี่หนีบไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็แชร์ด้วยนะแชร์ไปด้วยแชร์คนอื่นดูด้วยว่า เนี่ย ไม่มีหนังยางก็ไปใช้อะไรนะ รถจักรยาน หนังก็อย่างนี้นะ จับอย่างนี้ ก็มาข้างหลังอย่างนี้ ฮะอย่างนี้อ่ะดึงไปหนึ่งสิบทีสอง สามสามท่าเนี่ยเอาอยู่เลยเนี่ยพวกออฟฟิศซินโดรมกับพวกปวดคอคอเสื่อมเนี่ย ฮะเนี่ยรู้สึกว่าดีมันนวดหลังเนี่ยท่านี้มันนวดหลังเลยนะอย่างเงี้ย นะมันยางวิเศษจริงๆนะเนี่ย นะช่างจริงๆลองดูจะรู้ว่าดีแล้วก็จบด้วยท่านี้ นะจบด้วยท่านี้ จบด้วยท่านี้ อ่ะถามมาคุณลูกปลา อ่ะอ่ะ
ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดูเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสักห้าครั้งนะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเคอ่ะหมอต่ายขึ้นมา เดี๋ยวจะจะให้ดูคนไข้วันนี้เป็นคนไข้ของหมอต่ายเขา มาไกลด้วย นอนคว่ำนะ มาจากนั่นแหละบอกไม่ได้เดี๋ยวก็ห้ามว่าเปิดเผย เรียกให้คนมาไม่ได้ ห้ามบอกนะเขาเป็นซีกขวาอันนี้กรณีนี้ใช้ใช้กรณีของอันนี้ด้วยเวลาพวกเรา ไปเที่ยว ขับรถมากๆก็เป็นได้เหมือนกันนะแก้จุดเดียวกันนะ นะนอนคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ขานี่ตั้งอย่างนี้นะคล้ายๆกับมือนะคล้ายๆที่เราทำที่ปลายมือเวลาเราปวดหลังเราก็มาแก้ตรงนี้อย่างเดียวนี่ตรงนี้นะครับ ตั้งอย่างนี้นะ เราจะบิดขาหน่อยหนึ่งนี้ อย่างนี้หน่อยหนึ่งนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยร่องอยู่ตรงนี้อันนี้กล้ามเนื้อไอ้ กัสต็อก นะอยู่ตรงนี้ใต้นี่เองนี่นี่ตรงนี้เอง นะอย่างนี้ไม่ไม่ยากนะฮะนี่นี่นี่ไงเจอแล้วเนี่ย เนี่ย มันเป็นก้อนเนี่ย นะอย่างนี้นะอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้แล้วมือจับตรงนี้ จับจับข้างล่างเนี่ยมันจะเจอ เอาประกบกันอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ต้องกดแรงนะอย่างนี้เองล็อกล็อกไว้ดีๆนะจับเนี่ยมันเป็นก้อนเนี่ยไหม ตาเจ็บไหม อย่างนี้นะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบนะไล่ลงมาถ้าไม่เจอไม่ชัวร์ก็เดินมาอีกหน่อยหนึ่งนี่ ให้บิดนิดนึงนะกดบิดนิดนึงอย่างนี้จับไว้ก่อนแล้วก็กดดีๆเห็นไหมดูอาจารย์ไม่ขยับเลยนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเจ็บไหม
เจ็บ
เนี่ยมันจะเจ็บมากนะเนี่ยจุดนี้แหละทำให้ข้อเท้า ข้อเท้าบวมได้อย่างนี้นี่นี่เป็นทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยจะเป็นแนวนี้เองแค่นี้เองนะ
มินนี่มาดูด้วยอ่ะ
อืมเนี่ย
อาจารย์พักนิดหน่อย
มินนี่มินนี่พรุ่งนี้อาจารย์กลับบ้านนะ เออเองจะซื้ออะไรให้อาจารย์ก็เตรียมตัวได้เลยกลับโคราชพรุ่งนี้เห็นมินนี่
Say hi มินนี่
อืม
แต่ขอเอาไปแล้ว
พรุ่งนี้อาจารย์กลับโคราชเออแต่ขอก็จะไปเอาเอาด้วยอย่างนี้นะกดอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะขึ้นลงอย่างนี้เนี่ยจุดนี้เองแค่นี้เองเนี่ยแค่เนี้ย นะ คือเรากดแค่นี้เองนะเนี่ยบริเวณแค่นี้เอง เนี่ยแต่แต่อย่าอย่ากดอย่างนี้ เรากดเอียงนิดนึงอย่างนี้แล้วมือช้อนช้อนไว้ตรงนี้เพื่อเพื่อล็อกล็อกแล้วกดใส่กระดูกเลยเนี่ยเนี่ยกระดูกมันจะมีนิ้วแนวกระดูกตรงนี้ นะกระดูกข้างแข้งอ่ะ อย่างนี้นะ
เวลากดแล้วอาการปวดมันคงค้างอะ
อะไรนะ
อาการปวดมันค้าง
เวลากดแล้ว
ใช่
ทำไมอ่ะกดน้อยไป อันนั้นเป็นปัญหาของใครก็เรามีเวลาน้อยไงกดกด คือเรากดไปกระตุ้นมันเนี่ยเราต้องกดหลายรอบนะไอ้ตายตายพูดถูกแล้วเวลากดเนี่ยมันต้องกดหลายรอบเพราะว่ามันจะกดสองสามรอบเนี่ย มันจะมันจะมันจะเจ็บเจ็บขึ้นมา แต่แรกจะไม่เจ็บพอกดไปเรื่อยจะเจ็บแล้วเนี่ยจะกดประมาณประมาณสิบนาทีนะ
ใช่
อย่าอย่ากดน้อยไปนะเนี่ยไม่ใช่ว่ากดเบื่อแล้วไม่ได้นะ นะมันเหมือนวางยาถ้าเรากดแล้ว คือค่อยๆกดนะเพราะว่าอาจารย์เทคนิคอาจารย์จะไม่กดรุนแรงแต่ให้กดเป็นจังหวะอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย มันเหมือนวางยานะถ้ากดแล้วไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องมันก็จะปวดค้างแต่ถ้ากดดีแล้วมันก็จะโอเคเนี่ยจุดเดียวนะครับนี่เนี่ยแก้ได้เลยเนี่ยตรงข้อเท้าบวมเนี่ย วันนี้มาคนไข้ก็ดีขึ้นทันทีเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย คราวนี้แรงขึ้นได้ถ้าเกิดก็ชอบแรงก็แรงได้ นะพวกนี้สำหรับคนที่เดินเดิน เดินแล้วก็ชาน่องอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้นะฮะจุดเดียวเนี่ยลองกดดูนะ ดูดูมืออาจารย์นะแขนตรงๆอย่างนี้นะกด อย่ากดอย่างนี้นะมันเจ็บเจ็บเจ็บนิ้วเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะเลยไหม อืมจุดเดียว นะ มันจะเจ็บมากนะครับแต่เจ็บแบบ แบบว่าให้กดกดจับอย่างนี้ถ้ากดอย่างนี้มันจะไม่เจ็บแต่ถ้าจับอย่างนี้จะกดเจ็บอย่างเงี้ยล็อกไว้แล้วกดอย่างนี้เนี่ย บีบบีบเนี่ยเขาเรียกบีบบีบต้องให้แรง บีบใส่กระดูกอะ นะ เนี่ยเหมือนไม่มีแรงเลยนะเหมือนไม่ได้ใช้แรงมากนะแต่เจ็บมากนะ ใช่ไหมต่ายเจ็บไหมอ
มันปวด
ลองดูนะ
มันไม่ได้เจ็บมันปวด
อ่ามันจะปวดถูกเลยในคำที่ถูกเพราะว่ามันเหมือนกดแบบโดนโดนโดนเหมือนปวดจากเส้นประสาทนะเวลากดมันจะมันปวดใช่ไหมปวดจืดจนเหมือนจะทนไม่ไหว
ใช่
นะแทบจะร้องไห้ไปเลยนะอย่างเงี้ยอันนี้นะ กดแชร์ด้วยนะ คนอื่นเวลาไปกลับบ้านเมื่อทำบุญเนี่ยก็กดกันก่อนก็ได้ นะอันนี้เรากดประมาณประมาณสิบนาทีแต่ถ้าเราวางยาก็ประมาณประมาณห้านาทีเพราะว่าเพราะว่าเขาจะไปเที่ยว นะเราก็วางยาให้มันเที่ยวด้วยความเจ็บน่อง นะเอาแค่นี้พอแล้วเพราะว่าเขาจะได้เที่ยวด้วยแบบเออกลับมารักษาใหม่ลองไปกดดูนะครับเพราะว่าสิบนาทีพอดีแล้วก็ไม่ต้องแรงมากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ